English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X Here you are. My pleasure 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 เช็คการออกเสียงหน่อยไหมคะว่าคำนี้ออกเสียงไม่ผิดแน่คำนี้ออกเสียงชัดๆว่า pleasure pleasure แล้วออกเสียงเร็วๆค่ะ pleasure pleasure ก็คือความรู้สึกยินดี ดีใจอย่างเงี้ยค่ะ เช่น it's a pleasure ใช้บ่อยมากๆ อย่างเช่นเวลาเราเจอใครเนี่ย it's a pleasure to meet you ก็คือรู้สึกยินดีมากเลยที่ได้เจอนะ แต่บางทีเนี่ยตื่นเต้นไง แล้วลิ้นรัวจาก pleasure เลยกลายเป็น pressure คนละเรื่องเลยนะคะ pressure ความกดดันค่ะ นี่บางทีฝรั่งเขาก็ประชดนะคะ So no pressure then ก็คือไม่เลย ไม่กดดันเลย แต่จริงๆ คือกดเวอร์ สรุปว่า pleasure pressure pleasure pressure ออกเสียงไม่เหมือนกันเลยนะคะ ใช้ผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะยู ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X และโครงการจุนฟาร์ม at แสนสิริ Backyard ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ